ต้นเดียวกินบ่หวาดบ่ไหวกิน จนว่านะครับ ต้นของเขามันสิสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วปลายสุดเขาสิออกดอกให้เฮานะครับได้เก็บเมล็ดพันธุ์นะครับ นี่ให้มันใหญ่นะครับให้มันรอดจากศัตรูนะครับคือสามารถเอาตัวรอดได้นะครับ แล้วเขาก็ ให้อาหารให้ หวานบ่สัตว์โอ้ยปาด
เบิ่งเด้อ
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่ท่านได้ลงสุดเลย
ตาย
จ้า
หวานจังไหนมันดก ลักษณะ โอ้โหเอาอีกแล้ว1 โลครับ1 โล 1 โล หากสวยๆนะครับเหมาะแก่การขยายพันธุ์นะครับเอา สวัสดีครับสวัสดียามเช้าๆพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเฮามาเฮ็ดเกษตรนะครับ ยามเช้านะครับแบบเบาๆนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็สิมีให้ เฮียปลานะครับปลาน้อยนะครับ ให้เขา ได้โตใหญ่เร็วๆนะครับเพื่อที่รอดจาก พวกศัตรูนะครับ แล้วก็สิพาไปเบิ่ง ไอ้ผักสวนครัวในสวนนะครับอยู่ในตะแหลมนะพี่น้อง บักฮุงต้นนี้ก็กินได้หลายมื้อแล้วครับนี่ ผักคันจองนะครับ นี่ศาลากลางน้ำนะครับพี่น้อง ปลาน้อยนะครับหลายหลายบางคนลอยน้ำเต็มเลยครับ นี่ไม่กวดฝน ลมแห้งนี่ครับ อันนี้ก็มอง ให้ปลาเขามาอยู่ในนี่นะครับปลาที่ว่ามันหลมตาข่ายนี่นะครับตาข่ายยาง แล้วมันก็ที่ออกบ่ได้นะครับมันที่ใหญ่ในนี่แล้วเขาก็จังตากออกไปปล่อยในสาเขาแต่ละหม่องแต่ละบอนนะครับ ทั้งพวกก็จะเป็นปลาดุกนะครับ ปลาดุกหมูเขาเลี้ยงแล้วเขาขัดออกมาไว้ทั้งพี่นะครับเพื่อที่เอาไปขายนะครับ แล้วก็มีอีกบ่อหนึ่งที่เป็น ซุ้มโตน้อยนะครับที่ว่ามันบ่ทันได้พร้อมขายนะครับ พูดนะครับพี่น้องเบิ่งปลาหน่อยเต็มไม่ เบิ่ง ปลานิลนะครับปลานิล มื้อนี้ก็คือเฮากักให้ปลาที่ว่ามันหลมใส่ที่หลมตะข่ายแม่นบ่ครับพี่น้องแล่นเข้ามาอยู่ในบริเวณนี้แหละ หลังจากนั้นมันก็ออกบ่ได้นะครับเพราะมันใหญ่อยู่ในนี้ หลายครับพี่น้อง นะครับสวยเติบเลยพี่น้องนี่ 10 พอโมงหนึ่งเด้อ เมื่อคืนนี่ฝนก็ได้ตกลง มาก็ แห้งเติบนะครับแล้วก็ตกบ่โดนดอก ตกแทบทุกมื้อเลยครับ หลายมื้อแล้ว มึงปลาหน่อยพี่น้อง ให้พี่น้องพาเบิ่ง พาพี่น้องเบิ่งนะครับปลาหน่อย ปลานิลหน่อยนะครับ เฮาอนุบาลให้มันใหญ่นะครับให้มันรอดจากศัตรูนะครับคือสามารถเอาตัวรอดได้นะครับ แล้วเราก็ ให้อาหารให้เหยื่อมันนะครับ มื้อละน้อยก็พอนะครับบ่ต้องให้หลาย เราเอาฟางเอาหยังลง ไว้มันกินปีทั้งปียังหลายครับพี่น้อง มีตัวน้อยตัวใหญ่ผสมกันนะครับ บ่ทันเอาออก ไปใส่กระชังไว้อยู่พี่น้องเอาสะดุ้งมายกเอานะครับ ให้มันตัวใหญ่กว่านี้ก่อน เพี้ย เปิดพี่น้องเบิ่ง มันได้อีหลีเด้ น้ำไหลนะครับ ฝนตกติดต่อกันน้ำเขา เนี่ยครับไหลลงข้างๆจาก หลังคาบ้านน้ำนะครับ ไหลอีหลีปลา ปล่อยทีเดียวครับ ปลานิลปลาตะเพียนปลายี่สกนะครับ ให้เขามือละถ้วย ปลาใหญ่เขาก็จับขายนะครับ ที่พี่น้องเห็นตอนที่ผมไปขายนะครับ โอ้ ปลาหน่อยเต็มอยู่พี่น้องเบิ่ง อันนี้เป็นปลาบ่หมันนะครับ มันออกลูกมาใหม่นะครับ แล้วเราก็จั่งเลี้ยงให้มันใหญ่ได้จัก 2-3 ตัวโลก็บ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่าเราบ่ได้ซื้อลูกนะครับ ถ้าปลาเลี้ยงปลานิลหมันมันก็ดีอีกแบบหนึ่งเสียอีกแบบหนึ่งครับ คือเราได้ซื้อดูนะครับ ซื้อลูกเขาบ่อยนะครับ แต่วันนี้เราก็ ถ้ามันตัวน้อยเราก็แผ่ตากแดดขายก็ได้นะครับ แต่ว่า2 ตัวโลก็ได้อยู่นะครับ เท่าที่ผมเลี้ยงนะครับ ที่เอาไปขายพี่น้องเบิ่งนะครับ2 ตัวโล 2 ตัวโลกว่านะครับ ดูนี่ พุ่นนะเต็มน้ำอยู่ มันมาบ่ทันเบิดซื่อๆเลยพี่น้อง นี่นะครับ ปูนทั้งปูนแห่งคัก เป็นฝูงมาโลด หลายคนก็สั่งนำผมหลายนะครับ พวกปลาน้อยนะครับ ปลาส่ำนิ้ว 2 นิ้วจั่งซี้นะครับ หลาย แต่ว่าบ่ทันเอาขึ้นนะครับบ่ทันเอาขึ้น เขาเจ้าในบ้านเขาเจ้าก็สั่งผมนะครับ บ่ทันเอาขึ้นขายอยู่ พวกลูกปลานะครับ ลูกปลาพันธุ์ปลา ให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนครับ แล้วก็สิตักขึ้นไปใส่กระชังนะครับ ใส่กระชังไว้ ผู้ใดอยากได้ก็เอาคุถังแล้วมาใส่เอา บ่คุถังก็เอาออกซิเจนนะครับพี่น้องมาอัดถุงให้พี่น้อง ไปส่งให้พี่น้องเขานะครับ พวกปลาลูกปลานะครับ เป็นปลาบ่หมันแล้วก็ปล่อยทีเดียวเท่านั้นแหละ ปล่อยทีเดียวเขาก็ ยาวๆกินยาวๆเลยครับ ลงทุนครั้งเดียวออกลูกเต็มหนอง ได้ขายพร้อมครับ ตัวส่ำ 2-3 ตัวโลนี่ โอ้ยลูกค้ามักขนาดนะครับ มันได้กินได้หลายคาบนะครับ ถ้าตัวละโลกว่าจั่งซี้นี่ เฮ็ดตัวเดียวมันก็ แถมแพงนะครับเล็บโล 80-90 บาทนะครับ ตัวเดียว แล้วก็กินได้คาบเดียว แม่มึงเสียงปลาพี่น้องมึงเสียงปลา มันหลายอีหลีเด้ เดี๋ยวครับเต็มน้ำอยู่ ครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไป เบิ่งผักสวนครัวนะครับแล้วก็ที่ไปถอนหญ้าถอนยูนะครับเฮ็ดเกษตรเล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้ กับบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ใกล้สิโมงหนึ่งแล้วพี่น้อง เก็บกาแฟไปพร้อมนะครับช่วงนี้ก็คือเป็นงาน เช้า เล็กๆน้อยๆนะครับ อันนั้นก็เป็นข้างหมักทั่วลายเสือนะครับเดี๋ยวผมจะไปอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับก็บักงูเงี้ยวนะครับก็บักบวบที่ว่าขึ้นโค้ง ขึ้นโค้งอันนั้นนะครับเมื่อหลังยังสิพาไปเบิ่งนะครับ มื้อนี้เดี๋ยวพาไปเบิ่งแต่ผักในสวนผมก่อนนะ พี่น้องมาถึงสแลนเฮานะครับ ฝนตกใส่ จนดินแน่นเบิดนะครับพี่น้อง ก็มีหลายอย่างนะครับกำลังเจริญเติบโตขึ้นมานะครับ กวางตุ้งก็ตัดอันนี้คือไว้บริโภคของเองนะครับ ตัดไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆนะครับมันกับ ซุ้มหนึ่งตัดซุ้มหนึ่งกับปรุงขึ้นมาใหม่อีกแล้วครับ ก็จะได้ตัดอีกนะครับมันนี้ตัดลวกนะครับ แล้วก็หมูที่เขาตัดกำลังติดแตก ไอ้ยอดออกข้างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นคะน้านะครับ คะน้าว่านเอา ไปแปะนะครับมันก็ ยังหนาอยู่คือเก่านะครับแต่ว่าก็จะได้เด็ดกินอยู่หรอกครับแล้วก็ที่เอาไปปลูกเรื่อยๆนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นพื้นที่ บ่หลายนะครับก็เอามานี่ครับ คะน้ามันก็หลายนะครับพี่น้องผมก็ เอามานี่ครับ เหน็บอันนี้ก็ที่ เอากวางตุ้งมาเหน็บใบกันครับให้มันเป็น คือกันนี่ครับ ผักชีถือน้ำลวกเบิดนะครับที่แรกงามๆนะครับ เพราะว่าผักชีถ้ามันเป็นที่ลุ่มนะมันติดตกขึ้นนะโลกครับต้องเอาพวกนี้ครับ พวกกวางตุ้งนี่บ่ตกนะครับ เพราะฝนตกบ่อยนะครับ ปลูกอย่างละนิดอย่างละน้อยพี่น้อง อันนั้นก็ว่านผักชีลาวเลยนะครับนี่กำลังแตก แล้วก็สิไปเอามา ว่านรุ่นที่สองอยู่นี่นี่คือผักชีลาวนะครับ อันนี้บ่ครบบ่คุมฟางนะครับ แตกดีๆครับพี่น้องนี่ เขาจะว่านทีหลายเด้อครับผักชีลาวกวางตุ้งทั้งนั้นก็ได้ปลูกแล้วนะครับกวางตุ้ง ก็ที่เอามาเหน็บอีกนะครับเอาหอมออก แล้วก็เสียวมาเหน็บเรื่อยๆนะครับอันนั้นก็เหลือหอมนะครับ กวางตุ้งอ่ะจะใส่ไปอีก ขนาดกำลังขึ้นนะครับนี่ ฝนทับมันนะพี่น้องมันก็เลย ขึ้นซ่านะครับฟังนี่ก็ขึ้นแล้วนี่ กำลังตั้ง ลำต้นแข็งกีดีขึ้นมาแล้ว อีกน้อยก็พุ่มใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ได้ตัดขายนะครับ เอามือละ10 กรัมก็พอพี่น้องไม่ต้องเอาหลาย ขนาด10 กรัมกวางตุ้ง10 กรัมนะครับ นี่ ของที่สวยที่สุดนะครับ คือ สลัดเกาหลีนี่คือตอนนี้กำลัง จงเอาเมล็ดพันธุ์นะครับนี่เขากำลังลำต้นขึ้นสูงนะครับ นี่ ต้นเดียวกินบ่หวาดบ่ไหวครับนี่ พี่น้องมันบ่น้อยนะครับ ต้นเดียวกินบ่หวาดบ่ไหวอีหลีมันบ่คือสลัดไทยเด้อพี่น้องเด้อผมจะบอกให้ เพีย ต้นเดียวกินบ่หวาดบ่ไหว อีหลีพี่น้อง ต้นเดียวนี่เบิ่งพี่น้องเดี๋ยวจะรีใบพี่น้องเบิ่งนะครับ เป็นสลัดเกาหลีต้นเดียวกินบ่หวาดบ่ไหวกิน จนว่านะครับนี่ ต้นของเขามันสิสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วปลายสุดเขาสิออกดอกให้เฮานะครับ ได้เก็บเมล็ดพันธุ์นะครับ นี่ เขาบ่ได้ถอนนะครับ เกาหลี บ่คือจั่งสลัดแก้วสลัดหยังเฮานะครับ สลัดบ้านเฮาที่ว่าเขาเจ้ากินกับหยังก็น้ำตกเขาเจ้าถอนเอาเลยนะครับ อันนี้ไม่นะครับ อันนี้ปลูกครั้งเดียวกินได้ยาวๆเลยนะครับนี่ อันนี้ก็เด็ดทิ้งนะครับ เอาไปเฮ็ดปุ๋ยต่อนะครับ ผมก็สิเก็บเอาเมล็ดพันธุ์นะครับนี่ สลัดเกาหลีนี่ ผมว่ามันน่าปลูกนะครับ เพราะว่ามันเก็บได้โดนนะครับ เก็บผลผลิตได้โดนแล้วก็กินได้ตลอดนะครับ เราบ่ต้องถอนต้นของเขานะครับ ครับ ยามเช้าๆ เฮ็ดงานในฮ่มนะครับ เป็นคะนงคะน้านะครับ เขาเลาะออกมันก็สิเป็นจั่งซี้ แล้วเขาก็แตกออกมาอีกนะครับ แตกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เขาก็ไปล้างดีๆกินนะครับ กินกับหมูสามชั้นนะครับ ย่าง เอาไปห่อนะครับ จะกินห่อกับเนื้อย่างก็ได้นะครับนี่ เนื้อย่างเกาหลีนะพี่น้อง เวลาเฮากินเนื้อย่างบ้านเฮาแม่นบ่พี่น้อง เฮาก็เอานี่แหละไปห่อกิน มันงามอีหลีครับ ผมบอกได้ตรงๆ คำเดียวว่ามันงามอีหลี เบิ่ง พี่น้องครับ เบิ่งเอา บ่มีสารเคมีเลย บ่ได้ใส่หยังเลยเด้อครับนี่ อันนี้มันถืกฝนนะครับ แต่ว่าถ้าบ่ถืกฝนมันก็ถืกน้ำผมนะครับ ผมใส่สปริงเกอร์นะครับ แค่บ่กี่ต้น แต่ว่าเบิ่งเอาพี่น้อง มันบ่ธรรมดานะครับ นี่ต้นเดียวนี่ นี่ เง้าเดียวเลยครับ เง้าบักใหญ่ น่าเอาไปปลูกไว้กินอยู่ครับพี่น้อง เวลาเฮาเอาไว้จะกินถ้าทานเองนะครับ แล้วก็ออกดอกให้พี่น้องเฮาเบิ่งแล้วนะครับ ปลายเขาครับ พอเขาสุดเขาก็สิออกดอกนะครับ นี่ ใบใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือเฮาพุ้นเด้พี่น้อง ถ้าผู้ใดเคยไปเกาหลีสิได้กินประจำนะครับ เวลาไปกินเนื้อย่างเกาหลีนะครับ หรือว่าไปกินบุฟเฟ่ต์นะครับ ส่วนมากเกาหลีมันจะเป็นพวกบุฟเฟ่ต์แล้วก็เป็นร้านเนื้อนะครับ เพราะว่าเขาสิมักปิ้งมักย่างนะครับ เกาหลี นี่ เรียกว่าผมมีแล้วในสวนผม แล้วก็จะบ่ให้มันสูญพันธุ์พร้อม ผมสิเอาไว้นะครับ ไว้ปลูกเจ้าของนะครับ พุ้นน่ะเบิ่ง เฮาลีออกแล้วเนาะพี่น้องนี่มันสิเป็นจังซี่แหละ แล้วมันก็สิขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นมันก็สิออกดอกให้เฮา เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกครั้งต่อไปนะครับ นี่ อันนี้คือเฮ็ดเกษตรยามเช้าพี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ เป็นไงพี่น้องพุ่นนะต้นหนึ่ง นี่ ใส่ตะกร้านะครับ ก็หญ้ากับถอนหญ้านะพี่น้อง โอ้ท่านกินกาแฟอยู่พี่น้องเอ้ยยามเช้า ขออนุญาตให้พี่น้องกินกาแฟก่อนนะครับนี่ ผักอีตูกำลังงามนะครับพี่น้อง ขนาดแปลงนี้กำลังขึ้นนะครับเห็นบ่นี่ กำลังตั้งเข้าได้แล้วกำลังแตกใบใหม่นะครับอันนั้นก็ปลูกที่หลังนะครับ ผักชีอันนี้ก็ต้นพันธุ์มันนะครับบ่ทันได้มีหม่องปลูกอยู่ หนามันหนาโพดนะครับ มันแตกดีแล้วพี่น้องผมก็คิดว่ามันสิบ่แตกดีปานนี้เนาะผมบาน ที่ไหนได้ป้าแตกทุกเม็ดเอาโลด ทางพุ่นก็สิเป็นกวางตุ้งนะครับ มีจากอันก็ยังดีได้พี่น้องเฮาเฮ็ดไว้ เฮาบ่ต้องเฮ็ดใหญ่ก็ได้ เฮ็ดคือผมนี่แหละแต่ว่าใส่ผ้าสแลน บ่ต้องหนานะครับใส่ บางเท่าใดได้แห่งดีนะครับ แต่ว่าก็ใส่ของคุณภาพนะครับ เฮ็ดล้มเฮ็ดหยังกันล้มกันหยังไว้ให้ดีๆแล้วก็ ปลูกผักในสแลนปลูกพริกปลูกหยังได้เบิดนะครับนี่ เฮ็ดเป็นเรือนเพาะชำก็ได้นะครับ ระหว่างที่รอเรือไอ้ต้นกล้าเฮาก็เฮ็ดจังซี่ไว้นะครับปลูกผักปลูกมีกินนะครับ มีประโยชน์นะครับ บังแดดหน้าแล้งหน้านั่นนะครับ ผักเฮาก็สิได้งามนะครับ นี่เบิ่งผักสลัดผมนี่ครับ โอ้ นี่ครับ สิ่งที่ต้องสำคัญคือต้องเก็บเมล็ดพันธุ์นะครับพี่น้อง ทิ้งบ่ได้เลยครับคือสลัดเกาหลีนี่แหละผมว่ามัน เป็นแต่มันแซ่บเลยครับนี่มันแซ่บ แล้วมันเก็บ เฮาบ่ได้ถอนต้นมันนี่พี่น้อง เฮาสามารถเก็บกินได้ตลอดนะครับนี่ จังซี่แล้วมันก็แตกใบขึ้นไปเรื่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเชียงแอวเฮาพุ่นแล้ว เฮาก็เก็บลดลัง แต่ว่าสีม่วงเดี๋ยวสิให้พี่สาวเอามาให้อยู่นะครับสลัดสีม่วงของผมปลูกเทื่อนึงแล้วผมบ่ได้เก็บเมล็ดพันธุ์นะครับตอนนั้น มันก็เลยบ่ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ผมสิบ่ปล่อยให้มันพลาดหรอกครับ ผมสิเอาไว้ปลูกกินผมนะครับ เมล็ดพันธุ์ สลัดเกาหลีนะครับ นี่ มื้อนี้ก็ได้แล้ว ซ้ำนี่ นี่พี่น้อง พอแล้วตอนนี้ กินจนบ่หวาดเอาไว้เลย ผัดเป็นผักอินทรีย์นะครับพี่น้อง อินทรีย์ของเรานะครับ แล้วก็จะมีคะน้า แล้วก็มีบักเขียเคี้ยเกาหลีกันครับ นั่นแหละพอมาเรียนเราไล่ซ้ำนั่นแหละครับอยู่น้ำเสานั่นแหละน้ำเสาสามเสานี่ที่ผูกมันขึ้นทั้งเสานะครับ อันนี้ก็เป็นคะน้า เปียกพวกนี้กำลังแตกขึ้นนะพี่น้อง จังไดก็ได้เด็ดเทแน่นอนครับมื้อนี้หลายเติบ เปียกผักชี เดี๋ยวพาพี่น้องเขาลก ต้นถอนหญ้านะครับ ถอนหญ้าถอนยูบางหันครับ ไปให้เงี้ยปลาหน่อยนะครับอนุบาลปลาหน่อยให้มันรอดพ้นจากศัตรูนะครับ ให้มันเอาตัวรอดได้นะครับให้มันใหญ่เร็วๆนั่นแหละบอกยังไง ถ้ามันบ่ได้กินเงี้ยกินหยังแต่น้อย มันก็สิบ่รอดพ้นจากศัตรูนะครับ ศัตรูมีหลายอย่างนะครับมีปลาคอ ปลาดุกจังซี่นะครับ ปลามันเฮาบ่ได้ปล่อยหรอกมันมาเองนี่พี่น้องพวกปลาคอ ผักชีเฮานี่ ผักชีก็สำคัญนะพี่น้องอย่าลืมนะครับ ต้องหว่านทิ้งไว้นะครับ ยามมันแพงมันก็แพงนะครับนี่ หญ้าโอ้บ่ได้ลกจักเที่ย แต่ว่าหญ้าใหญ่พี่น้องบ่เป็นหยัง หญ้านะครับ เกษตรยามเช้ากับพี่น้องนะครับ ผู้ใดกำลังสินอน ก็ ต้องเบิ่งคลิปผมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ให้เกษตรก่อนนอนนะครับถ้า อยู่ต่างประเทศหรือว่าผู้ใดกำลังเฮ็ดงานตื่นมาแต่เช้า นั่งจิบกาแฟกับเบิ่งคลิปผมก่อนนะครับ ทำเกษตรไปด้วยกันนะครับกับสวนไพฑูรย์เกษตรผสม ผสานช่องลูกข้าวเหนียวฮักบ้านนานะครับ ดีนะครับพี่น้องบ่หกนี่ ถอนดอกก่อน ครับนี่ถอนออกแล้วก็ดูดีนะครับนี่เห็นไหม ถอนแป๊บเดียวนะครับนี่ ดูดีมีราศีนะครับผักชี มันถึกน้ำเนี่ยพี่น้องมัน นั่งสูมันสูน้ำบ่ค่อยได้ มันสิตกกินในโลกแหล่บ่แหล่อยู่นี่ แต่ว่าฝนพายุก็ติออกแล้วที่เบิ่งทรง วันที่นี้ก็จะได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็สิได้เก็บบรรยากาศ ในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาให้พี่น้องเฮาเบิ่งต่อไปอีกแล้วครับ เพราะว่าเฮาก็ ลูกชาวนานะครับพี่น้องเฮาต้องเฮ็ดนานะครับกินข้าวนะครับ เฮาต้องทำนาไปนำนะครับบ่แม่นว่าเฮ็ดแต่สวนเด้ ทำนาไปพร้อมนะครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดภูนะครับ นี่ ลกหญ้าออกจากผักชีนะครับ เอาเช้าละน้อยนะครับ เป็นเกษตร อันนี้ก็สิเอาให้มันแล้วนะครับ เช้านี้ผักชี มื้ออื่นเอาคะน้านะครับ แล้วก็สิเฮ็ดอย่างอื่นไปนะครับ สิไปมัดข้างบักถั่วนะครับ บักถั่วพูกับอิหยังอีกอะ งูเงี้ยวนะครับ สิเอาอันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวติดถอนกันแป๊บเดียวนะครับ อันนั้นก็มื้ออื่นจั่งเฮ็ดนะครับ ก็จะมีหอมนะครับ นี่หอม หอมก็มี สิพาเบิ่งผักอีตู่นะครับ สิเอามาปลูกเพิ่มอยู่ นี่นะครับ ถอนแล้วแล้ว อันนี้ก็จะเป็นผักพริกขี้หนูสวนนะครับนี่ กำลังแตกออกมานะครับ ฝนมันหึมพี่น้อง มันสู้ฝนบ่ได้ครับ บักพริก ปลูกทิ้งๆไว้ครับ บักพริกเด้อครับนี่ บักพริกพื้นบ้านเฮาเลยเด้อนี่ ถอนหญ้าให้มันนะครับ ได้สามต้นก็ยังดีนะครับ อันนี้เป็นพริกขี้หนูสวนนะครับ หมู่เขาเจ้ากินกับอันอิหยังเกาะ ไอ้ขาหมูเห็นไหม นั่นแหละครับ พริกขี้หนูสวน ผมหว่านเบี้ยไว้นะครับ ก็เอามาเมล็ดพันธุ์ในสวนผมนี่แหละครับ ก็ค่อยขยายเอาพันธุ์นะครับ นี่ ได้ 10 20 ต้นก็ซ่างมัน มันเกิดบ่เบิด หอม หอมแบ่งนะครับนี่ นี่ผักอีตู่นะครับ ผักอีตู่ ผักคุณตู่นะครับนี่ กำลังงาม พุ้นมันเกิดเองนะครับ นั่นเกิดผมสิถอนมันนั่นแหละครับ มาปลูกนี่ อันนี้ก็สิเอามาปลูกแซมกับหอมเลยครับนี่ ลกหญ้าแล้วๆนี่แหละ สิเอามาปลูกใส่นี่เลยนะครับ ปลูกแซมเลย ผักอีตู่นะครับ ถอนมาปลูกงามงาม งานเร็วๆ พอหญ้าลกหญ้านะครับ นี่ผักอีตู่ครับ อันนี้ก็จะไปขายคือกันนะครับ ปลูกไว้ไปขาย ทั้งบริโภคนำนะครับนี่ มันหลายพุ้นน่ะ เบี้ยมัน ที่ถอนออกมาปลูกเบิดนะครับนี่ เมล็ดพันธุ์มันหล่นนะครับ นี่ เขาก็มาตัดตัดตัดครับ นี่ซ้ำนี่ถ้าผมตัดสาม จะได้5 บาทแล้วเด้อนี่มัดหนึ่งนี่ ที่ตัดมัดไปขายหามัด5 บาทนะครับ5 บาท5 บาท บักหลายนะครับนี่ แล้วก็ที่ปลูกเพิ่มอีกนะครับ เพราะ paitoon ก็ได้มันได้หลายเดือนนะครับ5-6 เดือนมันนี้ เขาจึงโลปลูกนะครับพอกับว่าอย่าง paitoon นี่ว่านทิ้งๆไว้เขาก็จัง แต่อันนี้ผมบ่ได้ว่านเนี่ยมันเกิดเองผมก็เอามา แยกต้นมันปลูกนะครับ นี่ปลูกแบบอินทรีย์นะครับถืกฝนแต่ละเพิ่นนะ ถ้ามันออกดอกเขาก็เฝ้าเด็ดทิ้ง อย่าให้มันเกิดดอกได้ เกิดดอกแล้วมันจะกระแดงนะครับเขาต้องรอให้มันบ้าใบนะครับผักอีตู พยายามเด็ดดูๆนะครับผักอีตูอย่าให้มันออกดอก นี่ ทั้งนี้ก็ปลูกไม้นะครับ ปลูกลงไปเลยพี่น้องปลูกทิ้งๆไว้นะครับ แม้นเขาบ่ได้ขายเขาก็กินนะครับ ผักอีตูนี่เป็นของคู่กับคน ไทยมาโดนแล้วนะครับ ต้องกินทุกครัวเรือนนะครับผักอีตูนี่ แกงปลาเฮ็ดหยังใส่ต้องใส่นะครับ แมงรักมันว่าคนไทยเขาเอิ้น นี่ครับ เพีย เขาก็ปลูกทิ้งๆไว้นะครับพวกผักมีสี่ใบเขา นี่สี่แล้ว มันก็ปลูกด้วยครับ อันนี้ก็เป็นสลิดดอกยักษ์นะครับนี่ ปลูกเพื่อที่ขยายพันธุ์ต่อนะครับนี่ มันออกดอกเขาก็ได้เก็บดอกนะครับนี่ อ้อมมานี่แล่นแข่นเลยนะครับนี่ กำลังงามนะครับเกิดทุกต้นบ่มีตายเห็นไหมพี่น้องนั่น มันไต่ขึ้นมา เห็นแล้วมันที่ออกดอกยามใดก็บ่รู้กัน แต่ว่าขอให้มันนี่แหละครับมันไต่ขึ้นมาก่อนขอให้ผมได้ต้นพันธุ์มันนะครับ พี่น้องเขาก็อยากได้หลายคนอยู่แต่ว่าผมเฮ็ดต้นพันธุ์บ่ทันได้อยู่ ต้นพันธุ์บ่ทันหลายทั้งนั้นก็เป็นดอกแล้วทั้งพุ่น มื้อหลังจังชมจังเบิ่งกันนะครับ นี่ครับเป็นแปลง ในสแลมผมนะครับ ก็มื้อนี้ก็อาจจะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะครับยามช่วงเช้าๆนะครับ เป็นงานเบาๆนะครับถอนหญ้าถอนยูให้อาหารปูอาหารปลาเฮ็ดให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ในการ เฮ็ดเกษตรนะครับ ผสมผสาน บ่มีจนนะครับถ้าเฮ็ดเกษตร เพราะว่าเรามีอาหารอยู่ในกำมือพี่น้องเรามีอาหารอยู่ในกำมือ คือความมั่นคงแล้วมั่นคงทางด้านอาหารแล้ว เหลือกินเฮาไปขายนะครับทำนั่นแหละ ได้เงินมาซื้อเนื้อซื้อหมูก็แล้วแต่เฮาสิซื้อไปนะครับ ค่อยเฮ็ดนะครับ แต่ว่าเฮ็ดเฮาก็ต้อง มีทุนจักหน่อยนะครับจอน้ำจอหนองนะครับพยายามเก็บทุนกันนะครับ เฮาค่อยๆเฮ็ดไปนะครับบ่แม่นว่า โอ้ยต้องใส่ทุนหลายมันก็บ่จำเป็นต้องใส่หลายดอกพี่น้องถ้าเฮาเฮ็ดบ่หลาย ก็มีทุนเฮ็ดไปทีละเล็กละน้อยครับ กว่าสิแล้วก็สมมุติว่าปีนี้เอาสระก็จักหมื่นสองหมื่น ปีหน้าเอาบาดาลกับโซลาร์เซลล์ซะจักชุด ปีฮื้อเอากระท่อมนาจั่งซี้ก็ได้แล้วครับ หลังจากนั้นต้นไม้ต้นไหลมันก็บ่ค่อยแพงนะพี่น้อง เฮาก็ค่อยๆเฮ็ดไปนะครับ เฮ็ดเกษตร บ่แม่นว่าเฮ็ดทีเดียวตุ้มต่ำคือคนมีเงินเป็นล้านเป็นแสนนะครับ เฮาค่อยๆเฮ็ดเอานะครับ อันนี้พวกผมก็พอมีทุนนะครับ ก็ไปลำบากมาก่อนนะพี่น้อง จึงมีทุนมาเฮ็ด ถ้าเฮาบ่มีผู้ใดมีมาก่อนหรอกครับพี่น้อง ทุนฮอน เฮาก็ใช้ร่างกายเฮานะครับ ไปแลกทุนเข้ามา ไปแลกทุนเข้ามาแล้วเฮาก็มาเฮ็ดสวนเกษตร มีความมานะนะครับ อดทน ที่สำคัญอย่าไปฟังเสียงนกเสียงกาเด้อพี่น้อง ผมที่บอกให้นะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะผม สวัสดีครับ